อ่ะนะคะ
แอลลี่นะคะ
ชิมดูสิคะ
ทานได้หรือเปล่าหรือไม่รู้นะ
กลัวอันนี้ต้องให้ใหม่พิสูจน์เองแม่ต้องพิสูจน์เองว่ากินได้หรือเปล่า
ทานได้หรือเปล่า ไหน อ่ะพิสูจน์ค่ะพิสูจน์ค่ะอ่ะดู
ขอชิม
ถ้าวันนี้พี่สาวเป็นอะไรไปนะ ทุกคนเป็นพยานนะคะ ว่าสีมือ
เดี๋ยวมารับส่งโรงพยาบาล
แอลลี่ อะค่ะ
นี่ค่ะอ้าว ตายแล้วทำไงดีคะ อ่ะช้อนจะไม่ได้ใช้นะคะ ช้อนขอจิ้มไปเลยนะคะอันนี้
จิ้มเลยค่ะ
อ่ะขอชิมเลยค่ะ
อืมอือหือ
อุ้ยทานออกมาแล้ว
อุ๊ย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 แอลลี่ แอลลี่
ไม่ใช่ อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ
มันสำลักผงช็อกโกแลต
อ๋อสำหรับสำหรับผมช็อกโกแลต
ไม่ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
อร่อยมาก สั้นดีมากสวยมาก
อะไรนะคะ
บอกว่าเอผมสั้นแล้วดีขึ้นเยอะมากพี่ว่าเอสวยมากตอนเนี้ย
จริงเหรอคะ แล้วหนูจะมีคนจีบไหมคะ
เอา อย่าเลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้
พี่สาวชมว่าสวย
อย่างนี้เราต้องเราต้องสวยๆอยู่นิ่งๆแบบว่าผู้ชายเสียดายเลย
กระน้องน่ารักเลย นะกระน้อง
คุณสวน เติมพลังเหรอคะ
น้ำผักผลไม้ค่ะ
ดูสิคะคนสวนบ้านนี้ ยืมมาได้จังหวะมากเลยค่ะ